เออมันร้องใหญ่
ประเด็นแรกที่
ก็เบื่อแล้วนะ
จะพูดถึงเกี่ยวกับการ
ก็เบื่อ
หักเหเนี่ยนะครับ
มันก็บอกว่าโอ๊ย
ก็คือเรื่องของ
เบื่อเมนูมันก็ร้องใหญ่
การ สะท้อน กลับหมด
ใช่
นะครับ เรื่องของการสะท้อนกลับหมดนี่มีประโยชน์มากในทางการประยุกต์ เพราะว่าเราสามารถจะนำไปใช้กับอย่างเช่นเรื่องของใยแก้วนำแสงนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการ ส่งข้อมูลในปัจจุบันนะฮะ ใช้ยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูกันนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าการสะท้อนกลับหมดคืออะไร นะ ในประเด็นของการสะท้อนกลับหมดก็คือว่า เราเริ่มต้นจากปัญหา
ดีแล้ว
การหักเห นะฮะ ก็คือ มีแสงตกกระทบ
ไม่สอน
นะครับ วัด มุมเทียบกับแนวเส้น
มันใช้แต่อารมณ์นะเด็กมันก็ใช้อารมณ์มั่งแหละเพราะแกใช้อารมณ์
ปกติ นะครับ
พูดแล้ว พี่พูดแล้ว
แล้ว
ยายไม่บอกเพราะว่าแกใช้อารมณ์
มีแนวแสงหักเห
นั่นแหละ มันก็ใช้อารมณ์มั่งคราวเนี้ย
นะฮะ ตรงนี้
แล้วพอมันร้องร้องดังแล้วเจงทำไง
เตต้า R นะครับ ตรงนี้ เตต้า I นะครับ จะเห็นว่าในกรณีที่
แต่เตงก็ต้องทำงาน
เอ็น ไอ
เออนั่นแหละเขาเป็นเมื่อวานร้องหู
นะครับน้อยกว่า
หูมัน
เอ็น อาร์
เบื่อมัน
เราจะได้ว่า
เบื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม
เซตา ไอ
พี่พี่พี่พูดพี่พูดพี่พูดแต่ว่ายายยายยายพูดก่อนหน้านั้น
จะ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้แก้นิดหนึ่ง
เออ
ในกรณีที่ เอ็น ไอ มากกว่า นะครับ เอ็น อาร์ จะได้ว่า เซตา ไอ น้อยกว่า เซตา อาร์ ก็คือมุมหักเหจะเพิ่มขึ้นถ้าดัชนีหักเห มีค่า ลดลง ใช่ไหมครับ ถ้าดัชนีหักเหมีค่าลดลง ทีนี้ จะเห็นว่าถ้าเราเพิ่ม มุมตกกระทบ
ลำบากอะตัวเอง พ่อกับแม่มันเลี้ยงไม่ไหว
นะครับ เราก็จะ ได้ว่า มุมหักเหก็จะ เพิ่มขึ้นไปอีก
เอออยู่บ้าน
ใช่ไหมครับ ถ้าเราเพิ่มมุมตกกระทบ
เออคือตอนนี้
มุมหักเหก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่ง เราพบว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่
แต่นี่ถ้าให้พ่อมันเลี้ยงแล้วพี่จ่ายพี่ก็ไม่
นะฮะ
ไม่เอาตอนนี้พ่อก็กินเหล้าอีก
มุม เซตา i คือมุมตกกระทบนะครับ ที่ ทำให้
ตอนนี้ไม่ทำงานแล้วก็ แล้วก็กินเหล้า
เซตา r มีค่าเท่ากับ
กินเหล้าอีก
เก้าสิบ องศา หรือพายส่วนสอง นะครับ
จะเอาลูกไปอยู่กับ
ซึ่งที่มุมนี้นะถ้าเราเขียนกฎของ Snell ออกมา เราจะได้ว่า
หมายถึงนะถ้าต้องจ่าย
n I
เลี้ยงทั้งครอบครัวพี่ไม่เลี้ยงไง
sin เซตา i
เออพี่ก็เลี้ยงแต่เมนูมันก็เลย มันก็เลย
ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ
เพราะพี่เลี้ยงก็พี่เลี้ยงบอกพี่เลี้ยงแต่เมนู
เอ็น อาร์ sin เก้าสิบ องศา ซึ่ง sin เก้าสิบ องศา มีค่าเท่ากับ หนึ่ง
แล้วบ้านก็อยู่
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่า
เออ
r
พ่อมันตอนนี้ก็ ไม่ทำงาน
sin เซตา i ตัวนี้ มีค่าเท่ากับ เอ็น อาร์ ส่วน เอ็น ไอ นะครับ
แล้วไอ้เนี่ยมันก็เพิ่งรู้
เรียกค่าเซตา i ที่ นะ เซตา i ที่ ทำให้ นะ
อ๋อเริ่มคอร์สใหม่แล้วเออเออเดี๋ยว
เซตา r เข้ากับ เก้าสิบ องศา
เออเพราะเดี๋ยวพี่กลับไปอาทิตย์หน้า
นะ เราเรียกค่าเซตา i ตัวนี้ว่า
เออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพอดีพี่ลงไปเออเออเออ
มุมวิกฤต
เออนั่นแหละก็คือ ก็ก็เริ่มคอร์สใหม่แต่มัน
นะครับ ซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยมุม
ชั่วโมงเดียวมันไม่มีไปเล่น
เซตา c
จะทำยังไง
นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่า
แล้วเด็กก็ห่วงแม่
ที่มุมวิกฤต
แล้วมันจะเอายังไงแล้วชั่วโมงเดียว
นะครับ
แล้วมันจะเล่นไปได้ถึงไหนเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าที่มุมวิกฤต
คือคืออย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ามุมวิกฤตจะสามารถคำนวณได้จาก
คือ
อาร์คไซน์ ของ
อืม
เอ็น อาร์
เออแล้วมันก็ติดมา
หารด้วย เอ็น ไอ
แล้วแล้วได้เจอยายไหมเนี่ยเจอเจอยายไหม
ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือ
ยายถามไหม
มุมที่จะทำให้ มุมหักเหมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศาครับ